ครับสวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกับช่องเจ็ดหนึ่งพาเพลินนะครับเรามาพบกับช่วงรีวิวนะฮะอะไรกันดีครับนี่ครับผม Fat Box Container นะครับลดราคาจาก 599 นะครับเหลือ 154 บาทนะครับซื้อได้ที่ Big C นะครับทั่วประเทศนะครับ Big C สาขาใหญ่ก็คือเข้าไปช็อปได้เลยนะครับมีให้เลือกทั้งหลายสีนะครับสีเขียวสีขาวเทาแล้วก็ สีชมพูนะครับ แทน บางคนนะครับบ้านรกมากอย่างที่บ้านผมนะครับของค่อนข้างจะเยอะนะครับถามว่ามันคืออะไร ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าคือ Box Container นี่ครับอันนี้คือวิธีประกอบนะครับ ซึ่งเขาบอกไว้ว่า60 ลิตรจุได้สะใจ เก็บท้ายรถเก็บใต้เตียงขนาดนะครับความกว้างที่ 56 56.5 เซนติเมตร ขนาดความสูงนะฮะ35 เซนติเมตรแล้วก็ส่วนด้านข้างนะฮะฐานก็คือ 37.5 เซนติเมตรนะครับ พับแล้วเหลือ8 เซนติเมตรครับผม เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เห็นปลาไหม
ต้องดับ
ไม่ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาวางนะครับ
วางเลย
นี่ครับโอ้โห
ไม่ต้องประกอบเอง
ไม่ต้องประกอบนะฮะ ย่อ
แต่แค่เราต้องปิดตรงนี้
พับนะครับอันนี้คือพับนะฮะ อันนี้คือยืดฮะยืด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 พับครับพับพับพับยืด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 พับครับพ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 ับยืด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 นะครับ ก็เห็นนะครับว่ากล่องเนี่ย
จะพับยืด
ค่อนข้างที่ดีนะครับอันนี้คือฝานะฮะเป็นพลาสติกนะฮะแข็งนะฮะ ตีหัวดูนะครับ ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บนะครับเพราะว่าถ้าเจ็บลูกต้องร้องนะครับ
เจ็บ
อ้าวเจ็บเหรอแฮมแฮมแฮม อีอย่างวะ อีอย่างวะอ๋อโอ้ยพ่อสายฉลาดอ่ะ โอ้ยพ่อสายฉลาดอ่ะโอ้ยนี่นะครับเสร็จแล้วครับผม
แล้วว่าจะเก็
เราก็จะได้กล่องนะฮะ
บก็
ใส่ของเล่น ใส่ของกิน ใส่
พลอยใช้
พลอยใสนะครับนี่ครับเราก็สามารถเอาเนี่ยฮะมาวางซ้อนกันได้นะครับดูนะครับ
แล้วเรานะคะก็จะใส่เลโก้เลโก้เลโก้
ดูนะครับ สวยงามนะครับ
ป้าไหนลองใส่เลโก้ดิ
อย่าเพิ่ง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  นี่นะครับ สมมุติว่าผมใส่ของปุ๊บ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 สมมุตินะฮะใส่ลงไปนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็เดินทาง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 ปุ๊บไปขับรถขับรถขับรถไปถึงที่นะครับ ผมเอาของหยิบออกจากลัง ปุ๊บปรากฏว่าสัมภาระนะฮะ คาอยู่ที่ชั้น วางอยู่ที่ พื้นนะครับโอ้โห กล่องนะฮะสมมติขนไปเลย10กล่องโอ้โหทำไงครับ ต้องเอามาวางแล้วเกะกะนะครับ
รถยางแตก
ผมก็ดึงออกเลยครับผมแล้วก็ทำไมครับพลอยสาย
ใส่เลโก้ที่
ไม่ใช่พูดถึงตอนเก็บปุ๊บตบนะฮะขึ้นมาครับครับ จบครับ
เอ้า
จบครับเหลือแค่นี้ครับ
แล้วแผงคู่มื
โอเคไหมครับ
อ บ้านหนู
รู้เรื่องนะครับกระเบื้องร่อน
รู้เรื่องกับบุ้งร่อนนะ
โอเคครับยังไงก็ติดตามชมคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมานะครับ
อย่าวันนี้เราก็จะมา